ขวามือรูปที่6เป็นผู้แทนเลยครับ วาระสุดท้ายแห่งสังขารขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ นะครับ
นะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ความตั้งใจของลูกศิษย์ ทุกท่านเลย นะครับที่ได้น้อมจิตตั้งใจ นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เมน ขออนุญาตลูกศิษย์ที่กราบนิมนต์พระสงฆ์8รูปนะครับแล้วก็ขอไมค์ให้พระสงฆ์ได้สวดยอดมุกด้วยนะครับ
จัตโต เจ้าวาดวัดระเบิดสามัคคีธรรม พระทศพลกัลยาณธรรมโน เลขานุการเจ้าคณะตำบล
สัทธา รัมมนังวาคันธา รัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวา ธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราปขันโท สังขาราขันโท วิญญาณ ขันโท ตัทธกตโม รูป ขันโท ยังกินจิรูปังวติเพ เต กุสลมูลาเยวาปนะกุสลมูลาสาเพ เต ธัมมากุสลา วานิรุจันติ เต รูปสมโภสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวธรรมโม
ที่7อยู่มุกด้านล่างครับมุกด้านล่างฝั่งโน้นนะฝั่งขวามือรูปที่6เป็นผู้แทนเลยครับ ขออนุญาตผู้แทนหนึ่งท่านครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ
และ คุณชัยวงศ์ประโคนค่ะเรียนเชิญค่ะ
หวานมาไกลๆครับหวานมาไกลๆนะครับนะหวานมาไกลๆเลยครับ อ้าวเวียนเลยครับเดินเวียนเลยครับเดินเวียนเลย อ้าวให้ครบสี่ทิศเลยครับให้ครบสี่ทิศ นะเวียนมาไกลๆโยนมาไกลๆเลย อ้าวเดินให้ครบเลยครับ นะ อ้าว เสร็จแล้ว ที่6เป็นผู้แทนเลยครับ
โน
ขออนุญาตผู้แทนหนึ่งท่านครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ